โอเคครับ วันนี้อยู่กับเกม One Punch Man อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาขาย ID SV ที่ 256 นะครับ เป็น ID ที่ พลังอยู่ที่ 10 ล้านเลยนะครับผมไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างครับ โอเคก็มีนะครับผม พลัง 10 ล้าน เลเวล 106 อันดับลานประลองต่ำไปหน่อยนะครับ แต่เราน่าจะเพราะการรวมเซิร์ฟมากกว่านะ อันดับพลัง 109 ผ่านด่าน 120 ตัวละครสุดแกร่งที่ 117 กิวอันดับ 10 ครับผม ตัวละครระดับ SSR ยุงแดงนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมน โซนิก พลิพลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก เมลสกาด วัคซีนแมน อะตอมิก ซอมบี้แมน กาโร่ แล้วก็มีโจเซ่ด้วยนะครับผม โจเซ่ซึ่งบอกว่าเก่งกว่าตัวละครตัวดำหลายๆตัวเลย ของดองนะครับ ก็มีตัวเฉพาะ 42 ใบนะครับ ประมาณนี้ครับผมของดอง ตัวละครนะครับ กาโร่นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาวครับผม เป็นเซตโจมตีความเร็ว 1 ชิ้นครับผม ต่อไปเป็นยุงนะครับ ยุงก็ใส่เป็นความเร็ว 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ HP บ้างนะครับ โจมตีบ้าง ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาว ต่อไปเป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาวนะครับ เป็นเซต HP ล้วนๆเลย บอลทองนะครับ ก็ ความเร็ว 1 ชิ้นนะครับ ไอเทมเฉพาะ 4 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว หมาเฝ้าบ้านแมวนะครับผม ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว เป็นเซตความเร็ว 3 ชิ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นซอมบี้แมวนะครับผม ไอเทมเฉพาะ 2 ดาว ตาเฉพาะ 3 ดาว มีดาร์กชาย มีบิดคิงนะครับคาบุโตะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลักๆ โจเซ่นะครับ โจเซ่นี่อัพได้นะครับผม เป็นทีม เขาเรียกว่าอะไร เป็นทีมแบบปีศาจได้นะครับสำหรับโจเซ่นะ น่าจะใส่ของให้หน่อยนะ ใส่ไปใส่ไป ใส่ของทองทองไปนะครับ เพื่อความเท่ล้วนๆครับผม นี่ โอเค โจเซ่ได้ความเท่มาแล้วนะ อยากเล่นโจเซ่ไปศึกดวลเลยดีไหมหรือไป PVP ดี ดู PVP ก่อนนะครับศึกดวลก็ไม่ได้นี่วันนี้ลืมนะPVP ไปก่อนแล้วกัน โอเคมาแล้วนะครับ ตอนนี้ กดคูณ 3 ไปพร้อมจะกดข้ามแล้วเพราะว่าเจอกับ บอทครับผม <laughs> ไปต่อครับผม โอเคจะได้เจอแบบศึกมันๆไหมเนี่ย ผมขอไต่ไปเท่าที่แบบไต่ล่าได้ก่อนนะ โอเค ไปเรื่อยๆนะ อันดับเราก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ที่แรกอยู่อันดับประมาณ top 100นะครับ เดี๋ยวผมใช้เพชรไปเลยแล้วกันให้ขึ้นแบบ top 100นะ อันนี้พลัง3ล้านนะก็จะได้ดูดีๆกันหน่อยนะครับสำหรับรอบนี้นะ โอเคหมาเฝ้าบ้านแมวของเราแฟดทะลวงไปครับ โอ้โหเกโลเกโลตายไปเลยยุงก็เกือบตายนะกาโร่ปล่อยหมัดไปครับตุ้ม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 เฮ้ยรอบนี้ได้ดูแบบมันๆอยู่แต่ว่าเราน่าจะชนะนะแทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงครับ หายไปเลยครับสำหรับแทงท็อปทีมของเขายุงจู่โจมพริบตาไปใส่อะตอมิกอะตอมิกก็ไม่น่ารอดครับผมตอนนี้เหลือแค่3ตัวท่านบอลทองโอ้โหตีธรรมดาคือยุงตายไปเลยนะครับฟูบุกิมาแล้วครับตอนนี้พายุหิมะนรกครับ กาโลตีไป1ทีซอมบี้แมวยิงอัดด้วงไปนะครับด้วงหมัดทุกอชูรามาครับผมบอลทองบอกว่าจิ๊บจิ๊บครับแค่นี้เอง เข้าสู่รอบที่2แล้วครับหมาเฝ้าบ้านแมวแฟดทะลวงไปครับ โอ้โหด้วงนี่อึดจริงๆด้วงไม่ยอมตายนะครับแต่ก็โดนยุงแค่ไล่ตีก็ตายไปแล้วนะครับ อ่ะไปต่อครับ ชนะลานประลอง5ครั้งนี่คือ5ครั้งแล้วเหรอเร็วเกิน เดี๋ยวขอไต่ไปให้ถึงแบบ top หน่อยนะครับ โอเค อ่ะ ใช้เพชรไปเลยแล้วกันครับ อ่ะหมาเฝ้าบ้านแมวแฟดทะลวงครับผม ก็แบบเราก็ชิวๆอยู่แล้วนะคือแบบเราขึ้น top 100ได้สบายๆนะ อย่ากดข้ามแล้วเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมว ulti ไปก็ พลังล้านเดียวเองพลังห่างกันเกินนะครับ10ล้านกับ1ล้านอ่ะ อันนี้ก็1ล้านปะ อ่ะ เดี๋ยวผมใช้เพชรไปให้ถึง ไปสัก300เพชรไปเลยดีไหมไปให้ถึงแบบสุดๆเลยอ่ะ ไม่รู้จะไต่ไปถึงตรงไหนนะครับผมขอดูก่อนนะว่า เราเนี่ยถึงได้รับของที่1อย่างถ้าได้รับแล้วผมก็น่าจะเล่นให้ถึงแค่ top 100นะครับ ขอดูก่อนนะ รางวัล อ๋อยังไม่ได้อยู่ที่1แต่ได้อยู่แบบ top มาแล้วนะ ID นี้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันผมไต่มาถึงแค่ top 100ก็พอแล้วครับเปลืองเพชรนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยครับผมปะ ตีบอสตีบอส ตีเกลิวนะครับ ชึบชึบเป็นเซตนี้ในการตีบอสโอเคไหมก็โอเคอยู่แหละ ก็โอเคอยู่ อ่ะเซตนี้แหละขี้เกียจคิดแล้วครับผมหรือว่าผมจะเอาไรเดอร์ไปดีเนี่ยเฮ้ย หรือว่าจะเอาโซนิกได้ปั้นหรือเปล่า เอาบอลทองมาทำติดบทขยี้ก่อนดีหรือเปล่านะ หรือว่าเอาเด็กมาทำติดบทขยี้แล้วให้กระหน่ำหรือยังไงดี อ่ะบอลทองไปแล้วกันให้บอลทองมาติดบทขยี้หวังว่าจะไม่ตายนะ ดูก่อนว่าจะคุ้มหรือเปล่าโอเค โดนกินพลังงานไปแล้วนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมวตีธรรมดาไปครับผม กาโร่ก็ตีธรรมดาไปนี่ บีสคิง ulti เหรอ พอ ยุงจู่โจมพริบตาไป ทำ damage ไป8 ล้านนะครับ กาโร่ไม่ต้อง ulti แต่บอลทอง ulti นะประมาณนี้เลย โอเคให้ตัว ulti แค่นี้พอนะครับผม2ตัวนะบอลทอง ไล่ตีไป2 ล้าน 8นะครับ3 ล้านครับบิสคิงตีไป บิสคิงตีไปอีกที แล้วยุงก็ตีไปเอ้ยเซตไล่ตีนี่ทำ damage ได้เท่าไหร่เนี่ย ทำ damage 9 ล้าน 7นะรอบนี้ต้องบอกก่อนพลังอยู่ที่10 ล้านเท่านั้นนะครับทำ damage ไม่ถึง10 ล้านก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับผมสำหรับยุงกับ ยุงนั่นแหละ บอลทองเราเอ้ยบอลทองสวยอยู่บอลทองยังอยู่ ยุงไล่ตีครั้งนี้2 ล้าน 8ขอ10 นะล้านให้คนดูทีอ่ะ10 ล้านให้คนดูทียุง บิสคิงไล่ตีครับผมยุงก็ตีเนี่ยโอ้โห combo ไล่ตีนี่ดีจริงๆ8 ล้าน 3นะโอเคเดี๋ยวผมขอกดข้ามเลยแล้วกัน ก็ค้างไป นิดหน่อยครับผมมาละ damage ที่ทำได้คือ250 ล้านนะครับผมในการตีเกลิวนะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของกิลเลยก็ว่าได้นะครับผม โอเคครับมา คือผมอยากไปศึกดวลนะถ้าเอาจริงๆอ่ะอยากไปศึกดวลมากเลย ก็ ID นี้นะครับผมขายที่ 1,100 บาทนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมีตั๋วดำไหมไม่มีโอเคไม่มีตั๋วดำไม่มีของดองมีตั๋วเฉพาะ40 ใบนะแต่คุณได้พลัง10 ล้านไปในราคา 1,100 บาทและตัว meta อย่าง หมาเฝ้าบ้านแมนกับยุงด้วยนะครับกาโร่ก็สำหรับตอนนี้ก็ยังได้อยู่แหละอ่ะได้อยู่แหละ สำหรับเซิร์ฟนี้ผมก็ไม่แน่ใจมันอยู่ที่เซิร์ฟด้วยนะ ก็มีซอมบี้แมนซึ่งยังเป็น core meta อยู่แล้วกันของทีมฮีโร่นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับขายที่ 1,100 บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะครับผมก็ พร้อมจบรถได้ครับผม